สวัสดีครับ ผมแฟนบอลทีมชาติไทยนะครับ พอดี ดูบอลเมื่อคืน สุดยอดมากครับ 6-0 ประเทศลาว แต่สิ่งที่น่าชื่นชมที่สุดของ ประเทศลาวนะครับ ทีมฟุตบอลลาว คือทีมชาติลาว แน่นอนแฮงครับ เล่นแบบสุดยอดครับ ถ้าเป็นไปได้นี่ผม อยากเอิ้นมากินต้มไก่อยู่เรือนเลยครับ แบบเล่นมีมารยาท มีเหตุผลเขาเอิ้นครับ รู้ว่าแพ้ แต่ว่าเต็มที่ ผมมักอีหลีครับ กองหน้าทีมชาติลาว จั่งซี้เลยครับ ยกมือให้ คันเตะกันเทื่อหน้านะครับ บอกไว้เลย ผม อยากนำไปเชียร์ทั้งไทยทั้งลาว สุดยอดครับ ทีมชาติลาวเจ๋งครับ ส่วนไทยก็สุดยอด